วันนี้มีเหล่าสกิบิดี้แล้ว siren head กับสัตว์ประหลาดต่างๆมาบุกฟาร์มของเรา หมูเด้งก็เลยไปเอาของวิเศษในโกดัง ไปฉีดยาสไปเดอร์แมนเพื่อเอาน้ำยาจากสไปเดอร์แมนจากหลอดทดลองและมาฉีดให้กับทีเร็กเรา แล้วก็แปลงร่างเป็นทีเร็กสไปเดอร์แมนออกไปจัดการกับเหล่าสัตว์ประหลาดทั้งหมด เรามาเอาใจช่วยทีเร็กสไปเดอร์แมนไปพร้อมๆกันดีกว่าทุกคน
นัชชามาแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะทุกคน นี่เครื่องบินมันทิ้งสัตว์ประหลาดอะไรลงมาเพียบเลยอะเนี่ย แย่แล้ว นี่มันเหล่า สกิบิดี้ แคทแนปแลนโบเฟนแล้วก็ siren head นี่นา ว่าแต่มันมาทำอะไรที่ฟาร์มแห่งนี้กันล่ะเนี่ยเพียบไปหมดเลย สัตว์ประหลาดทุกตัวดูท่าจะร้ายกาจน่าดูเชียวแหละ หุ่นยนต์โกโกวาและลาบูบูรู้ตัวหรือยังเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวันเนี้ยหุ่นยนต์โกโกวาเสียอีกแล้วเหรอลาบูบู แย่แล้วอย่างนี้เราก็ไม่มีคนไปจัดการเหล่าสัตว์ประหลาดนะสิ
ลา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 แน่จริงก็จับให้ทันสิ
นี่หมูเด้งไม่รู้เรื่องอะไรเหรอเนี่ยมีสัตว์ประหลาดตกมาจากเครื่องบินเพียบเลยนะ เมื่อ ลาบูบูได้บอกหมูเด้งว่ามีสัตว์ประหลาดบุกในฟาร์ม หมูเด้งก็เข้าไปในฟาร์มเพื่อรื้อหาสิ่งของอะไรบางอย่าง ว่าแต่น้องหมูเด้งกำลังจะหาอะไรเนี่ย เข็มฉีดยาเหรอเอามาทำอะไรกัน เอ๊ะน้องหมูเด้งจะเอาเข็มฉีดยาไปทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันไปดีกว่าทุกคน นี่มันห้องทดลองสไปเดอร์แมนนี่หมูเด้งเอาเข็มฉีดยามาทำอะไร ดูเหมือนว่าหมูเด้งกำลังดูดน้ำยาจากหลอดสไปเดอร์แมน แล้วกำลังวิ่งไปไหนสักอย่างหนึ่ง น้องหมูเด้งกำลังจะทำอะไรนะ นี่มันเจ้าทีเล็กที่เราเลี้ยงไว้นี่ตัวนี้มันดุร้ายมากเลยนะหมูเด้ง โอ้โห นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ทีเร็กซ์สไปเดอร์แมนเหรอเนี่ย
มาให้จับกินซะดีๆมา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  เอ้ยเจ้านี่มันตัวอะไรกันล่ะเนี่ยข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ไม่นะ อ้า ไม่นะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยทุกคน ทีเร็กซ์สไปเดอร์แมนอ่ะ มันจัดการ Skibidi Toilet อ่ะ โยนขึ้นแล้วเอาเข้าปากทีเดียวจบเลยเหรอเนี่ย
ใครกันมันบังอาจทำเพื่อนข้า ไม่นะเจ้านี่มันตัวอะไรกันล่ะเนี่ย อย่าทำฉันนะ
สุดยอดไปเลยเจ้าทีเร็กซ์สไปเดอร์แมนเนี่ย เก่งมากๆเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย หรือว่าเจ้าสกิบิดี้ต่างๆ มันจะรวมพลังกันเพื่อจัดการทีเร็กซ์สไปเดอร์แมนเรา ทีเร็กซ์สไปเดอร์แมนสู้ให้ได้นะ สุดยอดไปเลย ดูเหมือนทีเร็กซ์สไปเดอร์แมนแล้วอ่ะ จะหลบการโจมตีได้ทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย นี่ขนาดแปลงร่างยังไม่สมบูรณ์เลยเนี่ย ดูดิทุกคน นี่ขนาดแปลงร่างยังไม่สมบูรณ์ยังเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เก่งนักใช่ไหม มาเจอพลังคลื่นเสียงทำลายล้างข้าหน่อยเป็นยังไง แบ้
แย่แล้วทีเร็กซ์สไปเดอร์แมนเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย นี่มันพลังของเจ้าสไปเดอร์แมนเชียวนะ สุดยอด ทีเร็กซ์เราไม่เป็นอะไรเลยอะดูสิ โกรธจัดด้วยอะเนี่ย ดูเหมือนเจ้าทีเร็กซ์สไปเดอร์แมนจะโกรธจัดแล้ว
เจ้าหมูน้อยจะรีบวิ่งไปไหนมาให้ข้าจับกินซะดีๆ <laughs> อ้า นี่มันตัวอะไรเนี่ยสีแดงๆมองไม่ทันเลย อย่าลอยมาทางนี้นะไม่นะไม่นะ อะไรเนี่ย อ้า
สุดยอด เราจัดการสเปกเกอร์แมนได้แล้วหนึ่งตัว วิญญาณลอยออกจากร่างเลยไหมล่ะ <laughs> แล้วนี่ฝูงสัตว์ต่างๆในฟาร์มแล้วอ่ะกำลังวิ่งหนีอะไรอยู่ อย่าบอกนะ ว่ายังเหลือเจ้าแคทแนป siren head แล้วก็ปีศาจตัวเขียวอยู่ สุดยอด ในที่สุดทีเร็กซ์สไปเดอร์แมนแล้วก็จัดการเหล่าสัตว์ประหลาดหายเกลี้ยงไปหมดเลย ว่าแต่เจ้าตัวเมื่อกี้สามตัวเมื่อกี้มันกำลังลอยไปทางไหนนะ อ๋อลอยมาเข้าปากเจ้าทีเร็กซ์สไปเดอร์แมนเรานี่เอง สุดยอดไปเลย พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกต่อไป บ๊ายบาย